สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง มาดู กูรูพามาดู นี่นะคะ ปลาตะเพียนอบกาบมะพร้าวนะคะ นี่ สวยไหมคะ น่ากินมากเลย ปลาตะเพียนไข่นะคะ โลละ200 บาทนะคะ เหลืองหอมนะคะ หอมกาบมะพร้าวที่เราเอามาอบเนาะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ไข่เต็มเลยนะคะ ไข่เต็มในท้องเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาตะเพียน <laughs> อบกาบมะพร้าวเนาะ สีสันน่าทานมาก หอมหอม หอมจนหิวข้าวเลย มีแต่ตัวที่มันเป็นไข่เนาะ หอมมากๆ ปลาตะเพียนอบกาบมะพร้าวนะคะ หอมมากๆเลย น่ากินมากๆ โลละ200 บาท ไม่รวมส่งนะคะ แต่เราส่งทุกที่เนาะ สวยน่ากินมากเลย หอมมากเลย เนื้อที่สวยเหลืองๆ ปลาตะเพียนอบกาบมะพร้าวค่ะ ถ้าตัวใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถังหนึ่งเราอบถังหนึ่งอย่างเนี้ย ก็จะได้แค่สี่ตัวเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆ ก็จะได้ห้าตัวหรือหกตัวอย่างนี้นะ ถ้ามีปลาตัวใหญ่เราก็จะเอาปลาตัวใหญ่มาทำ ส่วนมากก็จะเอาแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ตัวเล็กเราไม่ค่อยได้ทำเนาะ สีสันน่ากินมาก ตัวใหญ่ๆนะคะ หอมหอมยืนอยู่อย่างนี้ ก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ หิวข้าวเลยค่ะ <laughs> ต้องเอาไปกินสักตัวแล้วล่ะ มันจะหอมแล้วก็มัน แล้วก็เค็มนิดหน่อย ไม่เค็มมากนะคะ กินอร่อยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาปลาไปกินสักตัวก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ